ออกกลางก็ยังไม่เต็มความประสงค์ของอาตมาอาตมามีความรู้สึกว่าควรจะมีมากกว่าตะวันออกกลางเพราะถ้าจะถามว่าเมื่อไรจะพบของมากก็ตอบว่าเป็นเรื่องไม่ยากของที่เห็นแล้วมีแล้วถึงแม้ว่าจะน้อยไป การจะหาของใหญ่ที่มีมากกว่านี้ก็เป็นของไม่ยากเพราะก่อนของไม่เห็นยังไม่เห็นมีก็ยังบอกว่ามีได้และก็มีมาแล้วตอนนี้ไปก็ขอบอกว่าของใหญ่เขาจำนวนมากจะมีอีกถ้าจะถามว่าใช้เวลากี่ปีก็ขอตอบว่าไม่ใช่เป็นที่ปรึกษานี่จะได้บอกให้ บอกให้ก็ถึงแม้จะบอกให้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ใครเขาจะเชื่อเนื่อของมันอยู่ที่ไหนก็ต้องตอบว่าของมันก็อยู่ใ,ใกล้ๆกันไอของเล็กมันก็ตั้งอยู่สูงกว่าของใหญ่น้ำมันที่บรรดาบริษัทต่างยพบนั่นมันคือเป็นตัวอย่างว่าประเทศตะธันประเทศไทยมีน้ำมันแต่ของจริงๆนั่นมันต้องมี และก็ต้องมีมากถ้าถามว่าเมื่อไรก็ต้องรอคุณขันก่อนทั้งนี้ก็ต้องถามเทวดาผู้เป็นญาเจ้าหน้าที่ของท่านท่านบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับบุญบารมีก็หมดเรื่องไปเรื่องนี้ก็เลยไม่ต้องพูดกันพูดแล้วก็กลุ่มเอยเปล่า ต่อไปก็พูดกันใหม่มาคุยกันเรื่องทองคําดีกว่าทองคําที่เจอมะไรขายได้เหมือนนั้นเอาไปง่ายๆแล้วก็ขอคุยเรื่องทองคําที่เอาไม่ได้เช่ด้วยเรื่องทองคําทรไมชาติจะรู้สึกว่าท่านหวงน่ะความจริงท่านหวงท่านบอกว่ายังไม่ถึงวาระห้ามบอกสถานที่ แต่ว่าทองคำส่วนนี้บอกสถานที่ได้ก็ขอยืนยันว่าเอาไม่ได้ด้วยกำลังของหน้าทีวานุภาพแต่ว่าท่านพูดจะเอาถ้าเป็นเจ้าของมามอะไรก็ได้มานั้นพบม่อะไรก็ได้มานั้นเว้นไว้แต่ท่านเจ้าของจะไม่เอาดีไม่ดีท่านเจ้าของปาไปเป็นพระอนาคามีขึ้นไป เห็นเท่าไรก็ตาเปลือแล้วคำว่าตาเปลือไม่ใช่อยากได้จนตาปลือท่านไม่อยากมองเพราะว่าทองเป็นปัจจัยของความทุกข์กะลงความว่าเอานีเรื่องคนนายกันเลิกไปอลําคาญคนฟันลัคาญน่เปล่าไม่ <c oughs> ทราบตัวคนพูดดวยเราเริ่มลำคาญตัวเองเอางี้ก็แล้วกัน มาดูกันใบริเวณวัดท่าสูงเขตรั้วกันยืดรั้วใหม่ให้ประยันที่สงเดิมที่สงเดิมหนึ่งเขาจดครองอเขาตกถึงครองอยางใต้ลงไปพอมีนิดเดียวแต่ว่าฉันโหนใหม่พาไปติดโรงเรียนทีอยางนี้ว่าก็แสดงว่ามีผู้เอาที่วัดไปเป็นที่ของโรงเรียน เดือวว่าจะวัดองค์ใดหนึ่งทายกจะโอนให้โรงเรียนอันนี้ก็จะถือว่าทางโรงเรียนผิดถ้าในการผิดจะคงไม่ผิดถ้าไม่ให้เขาเอาไม่ได้วัดต้องให้เนื้อหน่ายของวัดจะมีเพียงใดก็เป็นเรื่องของคนเวลานั้นเรามาไม่ทันแล้วไม่รู้เรื่องเขาคงไม่ผิด เอาที่เก่ากันจากที่เก่านี้ไปถึงที่เก่าที่ปรากฏแล้วคือยันทองอยางมีทองไหมมีทองที่มีเจ้าของซึ่ยังไม่มาเกิดมีไหมก็ต้องตอบว่ามีความจริงแหล่งนี้เป็นแหล่งที่มีโชคคือแหล่งวัดท่าสงูงถ้าจะไปดูคนแหล่งวัดอยางแหล่งวัดยานี่ก็ทองไม่น้อย จากวัดใหม่ที่ตั้งใหม่ทองน้อยกว่บริเวณเขตของวัดเก่าเขตของวัดเก่ามีทองอยู่หลายจุดจะได้จุดหนักเป็นตันเหตุวัดท่าสูงก็เหมือนกันฉะนั้นเทวดาชั้นจาตุมาราชจึงมีมากถ้าถ้าถามว่าอยู่ที่ไหนก็บอกเ็เลยบอกว่าอย่าไปขุดเลยถ้าเดีายวของเขาคูบเฝ้าก็ไม่ให้อย่าขุดไม่มีความหมาย เรื่องการขุดทองที่เยาวของไม่ให้ถ้าผู้เฝ้าไม่ให้มันมีมาแล้วพอาตมาก็ไม่จะไม่เล่าเรื่องขอาอาตอมาเองที่โดนผีอารวาดภายเรือมาจากวัดสมก่อนั่นเขาไม่ให้เหมนกันไปก,นก,นกับเพื่อนก็อยากจะรู้วิธีกรรมของเพื่อนไปยังไงถึงเขาจะขุดทองกันก็เป็นเห็นวิธีกรรมแล้วแต่อำนาจของวิธีกรรมไม่โตไปกว่าอำนาจของเทวดาผู้ราคา ที่รวมความว่าคนถึงแม้จะแน่ขนาดไหนก็สู้เทวดาไม่ได้ตอนนี้ในเมื่อทู่เทวดาไม่ได้ก็จะไปสู้มันเลยหมดเรื่องโบราณกันทีรวมความว่าของนี้ก็แล้วกันของที่เขาไม่ให้จะไล่ฟังสักเรื่องมันมีคนคณะหนึ่งเป็นคณะได้ไหลแทงมา คำว่าเป็นลายแทงอะไรแทงเขาเขียนเป็นแผนที่แล้วมีคําอธิบายเสร็จ <c oughs> ว่าที่ตรงนี้มันอยู่กลางทุ่ง <c oughs> ที่ตรงนี้มีทองคํามีต้นไม้ชื่อน,นี้แล้วก็มีไม้ปักตัวอย่างตรงนี้ที่ไม้ปักจะตรงตรงตุ่มทองคําพอดีเขาทั้งคณะมาก็ตั้งสาลเพียงตา แป้งสารเพียงตาบูชาเทวดานุ่งขาวห่มขาวบูชากันว่วรุมปุมมมปุมมม,ม,ม,มถ้าถามว่าทําไมจึงรู้ก็อบอกว่าไปยืนดูเขาว่าเขาไม่ได้ปกปิดนี่ถ้าถามว่าไปยืนดูเขาเมื่อไรต้องตอบ่าทำไมนั้นยังไม่บวชแต่ไม่มีเจตนาที่จะไปแย่งเขาอยากจะดูเขาเขาไว้วางใจเขาจึงบอก เมื่อเขาบอกก็เชิญชวนพื่อนอีสองเพื่อนอีสองคนไปด้วยไปดูพิธีกรรมเวลานั้นยังหนุ่มยังแน่นก็ยืนยันกับเขาว่าอันตรายต่างๆที่จะพึงมีมาเจาเราสามคนขอรับไปกันถ้ายังไม่ตายเพียงใดโจรปล้นไม่ได้ถ้าโจรจะปล้นเจ้าของทองคำก็ต้องปล้นเราสามคนก่อนทั้งนี้ไม่มีอะไรที่รับสา ต้องการอยากจะรู้เขายาก็ยังไงมันเป็นในเพียงข่าวเราหรือพอไปถึงแล้วเขาตั้งสารเพียงตาทำทำวิธีบวงสวงลงเขาขขาสามคนในห้าคนก็เตรียมเครื่องมือเคมาเตรียมจอบเตรียมเสียมพอตั้งสารเพียงตาเสร็จบวงสวงเสร็จยินเสียงคือคลอคือคลาคือคลาดใต้เป็นดิน เได้ยินเสียงเหมือนตีปากหายปุ้ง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 ,งเข้าแน่นอนเขาแน่จริงๆเขาทำเก่งไปแล้วไปดูเทียนเทียนมันนั่งไฟลูกสวยที่ขึ้นฟูเป็นสีเขียวท่านเจ้าของผู้บวชบอกว่ามีผลเทวดานุมัติแล้วเขามีวิธีดูกันถ้าไม่เป็นไปตามนั้นแล้วก็เขาจะไม่มัดแต่เขาเขาจะไม่ทำเขาต้องมีวิธีกรรมรู้เทวดาให้หรือไม่ให้ หลังจากนั้นเขาก็กั้นสายสินวงสายสินเสร็จเขาเขาสารซัดแบบที่มันคล้ายคลึงกันจริงๆนะซัดเสร็จเขาก็ลงมือขุดขุดไปขุดมาขุดมาขุดไปไม่ลึกเท่าไรหร่เลยตื้นมากประมาณประมาณหนึ่งเมตรก็เจอตุ่มใหญ่ตุ่มตุ่มใหญ่มากใหญ่กว่าตุ่มน้ำที่เราใช้ธรรมดาในปัจจุบัน ก็กดอ้อมๆตุ่มเข้าไปลึกลงไปให้ตุ่มโผล่ขึ้นมาประมาณทักรึ่งศอกหรือศอกจะได้ในที่พออ้อมไปแล้วก็ตุ่มเด่งขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่ขึ้นจากดินนะอ้อมตัวูดดินบูงไปที่ปากตุ่มมีหินปิดเขาก็ขุดล้อมจนทั่งยกแผ่นหินขึ้นมาพ้นพอยกแผ่นหินขึ้นมาพ้นบรรดาท่านผู้ฟังตกใจพลาด ทองเหลืองอารามเหลืองจริงๆเป็นทองร้อยเปอร์เซ็นตมีทั้งสองอย่างทั้งทองแท่งขนาดเล็กและก็ทองรูปพันร์นอกจากนั้นยังมีแหวนวงโตๆก็ยังมีข้อยเไล็กเอเกลอกข้อมือหลอกข้อมืออันใหญ่ๆหลอกข้อมือของเขาที่จะใส่ใส่คนแข็งเราก็หลวมพวกเหล็กแสดงว่าคนสมัยนั้นโตมากทุกคนก็ดีใจ ต่างคนต่างที่คนทุมเพชสิงก็ทิ้งเพสิงคงบวงสงก็ละพิธีกรรมคนสุดก็วางจอบวางเสียงวิ่งก็ไปหาตุม่มตอนที่ก็วิ่งก็ไปก็ไม่ทราบว่าเขาจะวิ่งไปไหวตุม่มวิ่งไปกราบตุม่มแล้ววิ่งไปเอาทองแต่ความจริงมันก็ไม่น่าจะรีบเพราะว่าขุดมารกไปประมาณสองตุ่มโผล่ประมาณสองก็น่าจะขุดให้หมด พอทุกคนรีบวิ่งเข้าไปพอถึงตุ่มเอื้อมมือไปจับเขาจะจับตุ่มไม่จับทองไม่ทราบที่รั้งวันนั้ไม่ใช่กลางคืนลาตุวมมาตุ่ม,ลมเลื่อนพืนดินเป็นโครงไปเลยไม่รู้ไปถึงไหนมีคนพอคลายคลายเขาไปดูได้บอกไปไม่ไหวแล้วไปไกลมากมองไม่เห็นนี่เป็นเรื่องสัจจัยของเทวดาผู้รักษา ในเมื่อเทวด,ดาท่านไม่ให้ก็ไม่มีทางยะได้ถต่ก็มาสงสัยว่าไปบอกให้เขาไปบอกให้เขาและเขาทําตามวิธีกรรมตามคาแนะนำแต่ทําไมจึงไม่ให้กลับมาบ้านบ้านอยู่ใกล้บ้านท่านอาจารย์เทศอานะจารย์เทศเป็นครวัตเขาไปกราบกราบอาจารย์เทศอาจานเะทศอาจานดูทางไหนเก่งถ้าเยิวยากรอนให้ใครท่าใช้หลับตาปี ประเดี๋ยวก่าตอบวาเวากราบกราบท่านทอาจารย์เทศก็ยิ้มทำไมท่านจะหลับตาท่านก็ถามว่าสงสัยที่ตุ่มลวิ่งไปในแผ่นดินใช่ไหมตกอตกใจทันทีถามว่าอาจารย์อาจารย์ทำไมถึงทราบท่านบอกว่าทําไมจะไม่ทราบอระวดามาบอกฉันนี่คราวาดนะให้ดีนะบรรดาท่านบุกฟังอาจารย์เทศดีมีคนเคารพนะับถือมาก การเป็นคราว่าที่เคร่งครัดในศีลในธรรมก็กินข้าวสามเวลาเหมือนกันมีลูกมีเมียเหมือนกันแต่ศีลธรรมที่คราว่าจะพึงปฏิบัติได้ถึงเคร่งครัดมากเป็นคนที่บรรดาประชาชนในแถวหลายๆตำบลเคารพนับถือมากคนมาหาท่านวันๆนหนึ่งมากกว่ามาหาเจ้าวาธิวัด บีพ่ออย่างยิ่งมาขอพยากรบ้างมาช่วยสะดอกเคราะห์บ้างช่วยบรรเทาทุกบ้างท่านก็ทำทุกอย่างที่ท่านมีความสามารถกรวงความว่าก็ถามได้วว่าเป็นเพราะอะไรให้เขาแล้วเนี่ยี่ไม่ให้ท่านก็บอกว่าเขาทำผิดท่านสั่งให้เขาสั่งให้มาเฉพาะแต่นี่คนของเขาเกินมาห้าคนคนขุด จริงจงแล้ว3คนที่หน่งเขาห้องเขา,าเขาอก็ทำโดยเฉพาะเขาจะได้ทงคำวันนี้แล้วก็มีพวกเธอไปอีสามคนเข้าไปรวมพวุกันเทวดาเขามาบอกฉันบอกทำผิดระเบียบผมให้ไม่ได้ต้องรอไปก่อนรวมความคำว่าร้องเทวดาก็ไม่มีเวลานี่ระบรรดาท่านผู้ฟังเรื่องพีพรเทวดาวเฝ้าทรัพย์เขามีนณภาพอย่างนี้นะยังมีมากกว่านี้เยอะ ใาวันหน้าจะคุยกันอีกแต่รงความว่าการทรัพย์ในดินสินในน้ํามีจริงแต่สิทธิที่เราจะพึงได้ไม่แน่นอนนะักดังนั้นทองในบริเวณวัดท่าสูงก็ดีวัดยางก็ดีขอยืนยันว่าน,นอกจากทองเขาพมะเจ้าจากักรพรรดิทีงอยู่ลึกมากเป็นกิโลอย่าจเจาะลงไปเลยไม่พบหรอก แค่เอาแท่งทองใหญ่ๆมาวางบนถนนยังมองไม่เห็นเลยก็จะไปเจาะทำไมไม่เกิดประโยชน์จะเกิดความโลภบอกไว้ก่อนเลยบอกว่าไม่มีสิทธิ์ไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งทองหน้านอกจากทองพระเจ,เจาะ้าจักรพรรดิที่อยู่ตื้นกว่าแต่ว่ามีเทวดารักษาเข้มแข็งมากก็ไม่ตื้นนักคำว่าตื้นกว่าที่เจาะไปครึ่งกิโลยังไม่ถึงเลย ทั้งหมดทองคําที่เัาสารนี่อยู่ลึกมากแต่ว่าเขาจยให้ก็นําขึ้นมาตื้นอยู่ใกล้ผิวดินกระองความว่าท่านบนใดถ้ามีวิชาความรู้อยากจะไปพิสูจน์มือก็ลองพิสูจน์ก็ได้ไม่แปลกที่นิทานนะถ้าที่พิสูจน์แล้วจะพบแต่ดินหรือว่าหินใต้ดินจะมาว่ากันนะเพราะนี่มันเป็นเรื่องนิทาน ทีทานนี้ก็เล่าตรงความความเป็นจริงได้แต่มีเหตุว่าเราไม่ยืนยันจะทั้งหมดเรื่องาราไปเลยลายก้ามทีเอาอะไรดีออกจากจังหวัดอุทัยธานีข้ามไปฝั่งมโนรมดีไหมเดินต่อแตะต่อแตะคลานบ้างเดินบังอิลุปปุบปับปุบปับข้ามน้ำไปเพราะไม่มีเรือมารับไปมองดูเรือก็ไม่มีใครเข้ามารับ ูดกับคนนั้นพูดกับคนนี้ก็มีใครเขาพูดด้วยเขาไม่สนใจเมื่อเราเป็นลมเมื่อเราเป็นลมแล้วบ็นอากาศในเมื่อไม่มีใครเขาสนใจไม่มีใครรับแล้วก็เดินข้ามน้ําไป็นก็ได้ไเดนดองเล็กๆ,ๆแม่น้ําเป็นของหลวงหลวงอะไรหลงตาเวลานี้หลวงตาข้ามไปก็เป็นของหลวงตาถ้าหลวงตาไม่ข้ามไปก็เป็นของหลวงท่านของหลวงที่ส่วนกลาง เมื่อข้ามไปแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนไปแวะที่วัดแกนเหล็กก่อนดีกว่าไหมถ้าจะไปแวะวัดแกนเหล็กก็มีอะไรบ้างมีแต่ผีแมวไปดีกว่าเลยไปที่ธรรมมูลธรรมมูลที่มีทรัพย์มากมีทรัพย์เยอะ ในเชิงเขาในถ้ำเล็กๆแถวนั้นมีซับมาก <c oughs> <c oughs> แต่วะเข้าไปได้ยังไงนี่เมื่อพวกตั้งแถวยาวเหยียดตั้งแถวสามชั้นไม่แต้มตั้งแถวรับ,รบสแสดงความเคารพนะทุกคนในแถวมีกระบองหมดถ้าเขาแสดงความเคารพด้วยกระบองตีหัว้มันก็แย่เหมือนกันดีเกลยยกมือบอกให้บอกพี่ชายใบายบายไปก่อนนะนะ จะยืนตั้งแถวที่นี่จะไม่แวะเข้าไปละคนหน้าเขาก็ยกมือไหว้เขาถานจะไปไหนแล้วครับตกโน่นที่ไปเขาที่บอกชื่อไม่ได้หลังจังหวัดชัยนาธที่เขานี่บอกชื่อไม่ได้ถ้าความจริงถึงแม้ไม่บอกแต่คนเขาสนใจเขารู้ถ้ารู้เองไม่เป็นไรบอกชื่อเสรียะเบียบ ก็ย of ่องพาไปเขาไปถึงจังหวัดเชียงนาถไปถึงทางสามแยกหรือสี่แยกสามแยกก็แล้วเอาสี่แยกก็แล้วกันนะไปตามถนนความจริงเดินไม่ต่อสายถนนก็ได้พู้ถนนก็แลวกันไปถึงสี่แยกวับหันหลังเข้าเมืองจังหวัดหันหน้าเข้าเมืองจังหวัดเชียงนาถก็บอกแถวกับหลังหันแถวกับหลังหันแถวมีใครบ้างคนเดียว ไปคนเดียวก็กลับหลังคนเดียวก็พร้อมเพรียงกันดีแต่เท่าที่มีไปอีกท่านก็อยู่นอกแถวมันจะไม่ตลองลอรับคงสั่งนั่นคือยายายิ้มแม่สียิ้มสามสี่แม่ยิ้มสามสี่สิบแม่ยิ้มท่านท้ามหาราชยิ้มสี่มหาราชท่านอินทรกะยิ้มท่านปู่ยิ้มท่านปู่ใหญ่ก็ยิ้มพระก็ยิ้ม ถามท่านปู่ใหญ่บอกว่าท่านยิ้มอะไรถ้าว่าคุณฉันเป็นพ่อคุณนะไอ้ที่ฉันยิ้มอาจะไม่ได้ยิ้มคุณนตะฉันยิ้มคนอื่นที่ก็เห็นว่าคุณเป็นคนบ้าเพราะคนเดียวบอกแถวได้แถวหน้าเดินแถวหลังเดินแทงกับหลังหากับหลังหันกับหลังหน้ากับหน้าเนี่ยมันไม่จําเป็นต้องบอกเราเป็นคนคนเดียวท่านถามจะไปไหน ท่านบอกว่าจะไปหาท่านมหานาท่านท้ามหานาคาท่านปู่ใหญ่ก็บอกว่าอ๋อท้ามหานาคาอาดีตพ่อของคุณใช่ไหมท้ามหานาคาเนี่ยอดีตเคยเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองในแถวโน้นย่านนครสวรรค์ตาครีแล้วก็รัพย์ส่วนหนึ่งที่เป็นของคุณแบ่งให้คุณที่เป็นราชโอรสคือลูกชายอ้นี้ประวัติมันดึกดำบรรพ์ เอามาไว้ที่เขาลูกนั้นทองที่เป็นทองแท่งจริงๆมีน้ำหนักประมาณ13ตันเพ่ทองรูปประพันธ์จริงๆก็มีน้ำหนักประมาณครึ่งตันกับบรรดาเครื่องเพชรอีกสามถังสร้อยเพชรหูเพชรต่างเพชรต่างแหวเพชรแหวนเพชรเพชรทุกอย่างเพชรที่ประกอบแล้วและเพชรที่ยังไม่ประกอบเป็นหูแหวนเป็นสร้อยต่างหาก คุณจะไปที่ภูเขาลูกนั้นใช่ไหมไก็เลยกรับทินอะบอกว่าใช่พอเอาก็ไปได้นี่คุณไม่ต้องต่างท่าโยมคุณมาแล้วคือพ่อเก่ามาแล้วท่านเท้ามหาหนาคาท่านเท้ามหาหนาคานี่เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชเป็นเทวดาด้านทิศตะวันตกเป็นลูกศิษย์ของท้าวิรุณปักพอท่านมาแล้วท่านแสดงความเคารพท้าวิรุณปัก ไพรวิรุณป่าก,ก็บอกว่าเข้าไปคุยกับลูกชายก็แล้วกันอยให้อะไรกันบ้างแท่านก็รายงานบอกตั้งแต่ปีพศ .2588 ผมบอกให้แล้วสองครั้งทำแผนที่ก็ทำให้แล้วทำขีดก็ขีดให้เขยงก็เขียนให้บอกจุดให้บอกทางให้เปิดทางให้ทุกอย่างหินผาหน้าไม้ที่บางใบผมก็รื้อให้หมดบางแล้วแค่เปิดหินไม่กี่แผ่น ก็จะเริ่มพบทองคำแต่ว่าเอาสิมาอะไรครับ <c oughs> บอกให้ยกเป็นของพระพุทธศาสนาไปบูชาพระรัตนตรยัยเคยบอกให้ยกเป็นของหลวงก็เลยถามว่าหลวงอะไรเวลานี้เขาไม่ได้ตั้งหลวงกันแล้วท่านลูกชายบอกเวลานี้หลวงเถิงเขาไม่ได้ตั้งกันแล้วก็ให้พระรัตนตรยัยดีกว่าถ้ายังมีคุณหลวงคุณคุณพระอยู่ก็จะให้ ท่านปู่ใหญ่ก็ถามว่าเวลานี้ขออยู่คขบบริบูรณ์เลรออาจารย์ใหญ่ที่นั่นดี่เขเคยขอไว้ก็เอาอะไรไปบ้างที่ท่านถามกันในความจริงท่านรู้ท่านใหญ่ท่าน,าานมารู้ท่านเท่ามหานาคาท่านก็บอกว่าเขาไม่ได้เอาอะไรไปเลยเขาเป็นเพียงออกปากขอแต่ส่วนของเขาเขาไม่ขอของเขามีหายเดียว แต่ใครขอส่วนใหญ่ของลูกชายนี่ผมก็ให้ไม่ได้มันคนละสา์คนละส่วนเขาบอกว่าจะไปสร้างในสร้างอาคารในพุทธศาสนามันก็คนละเรื่องอย่างนี้ต้องถือว่าเธอมีความโลภอนุนมัติไม่ได้เอาลับรรดา่า้พุทธบริษัททั้งหลายเราไปกันยังไม่ทันถึงดีกว่าเพราะว่าเวลามันเหลืออีกสองนาที เราก็มาคุยกันตอนนี้เพราะรายการนี้เป็นรายการธรรมะ <c oughs> ในเนื้อแท้จริงๆเราได้ธรรมะอะไรบ้างในนิทานจริงๆทายาทธรรมะกันก็ได้เยอะแต่ถ้านิคิดไม่ออกก็มาเป็นวิปัาสนาญานเอาก็ยิงดีกว่าทุกท่านที่กล่าวมาแล้วท่านตายหมดตายแจกคนไปเป็นเทวดาบัาง่งไปเป็นหมบ้าง แล้วก็มีพระเท่านั้นที่ต,ตามมาท่านอยู่เหนือพรหมท่านมีความสุขความจริงเป็นคนก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดียังไม่ค้นความทุกข์เป็นเทวดาหรือผมตายจากความทีท่เทวดาหรือพรมก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์บ้าง,เป,รรางเป็นสัตว์บ้างเป็นสัตว์นรกบ้างเปรตบ้างสุรกายบ้างสติชานบ้างไม่มีความสุขจริงสู้ไปนิพานไม่ได้ถ้าไปนิพานจะไปทางไหนขึ้นตน้ orn, นเส่นก่อนทิพไปนิพาน ก่อนจะทำอะไรก็ตามขึ้นต้นปักเสาเะก่อนลงเข็มเะก่อนนั่นคือหนึ่งให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายทุกคนอย่าลืมความตาย <c oughs> ยังไงยังไงมันก็ต้องตายกันแน่หลังจากนั้นก่อนจะตายก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ อย่าสงสัยในความดีของท่านพระเราต้องเลือกพระสงฆ์เราต้องเลือกถ้าพระสงฆ์ที่เป็นปุถุชนก็ต้องเลือกองค์ไหนควรไหวองไหนคนวนคนรเคารพองไหนไม่ควรไหวองไหนไม่ควรเคารพองค์ที่ควครไหวควรเคารพแล้วเคารพก็ไหวด้วยความจริงใจองค์ที่ไม่ควรไหวไม่ควรเคารพแต่จําเป็นต้องไหวก็ไหวโดยมันญ,ญาิเขาเรียกว่าสัจจะว่าไหว เพราะท่านพระประเภทนี้ไหวแล้วไม่มีอนิสงส์เพร่ะอ,อนิสงส์ที่เพิ่งมีก็สร้างความเดือดร้อนให้ต้องถือพระอ,อริยะเป็นสําคัญพร <c oughs> ะอริยะตั้งแต่ปรรโสดาบันขึ้นไปไม่สร้างความเดือดร้อนหลังจากนั้นทุกคนก็มีสินห้าและก็หมดสิบให้ครบถ้วนคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิกรรมสี่ไม่ดื่มสุราจะมเมลัยในทางกาย ทางวาจาไม่พูดผหดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเหลวไหลและประโยชน์ทางจิตใจไม่อยากได้ทรัพย์สมบัยกรุงใครโดยไม่ชอบธทำไม่จองล้านจองฝันใครได้ยอมรับตับถือคำสอนพุทธเจ้าเท่านี้เราตั้งต้นปณนิพาันได้อรบ,บันรดาทั้งพุทธบริษัทอย่างไรเวลาเหลือแค่สิบวินาทีคำขอลากรขอความสุงสวัสดพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผล,ผล ยงมีแด่บรรดาท่าพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี